สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่อง Investopia นะครับ วันนี้เราเจอกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาคุยกับเพื่อนๆนะครับ ถึงหุ้นตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมีการขยายการลงทุนในไทยไปนะครับ แต่ว่าเป็นหุ้นของสหรัฐนะครับ จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้น NASDAQ คือถ้าเกิดใครได้ดูคลิปสั้นนะครับ ที่ผมทำไปก็คือเกี่ยวกับบริษัทของ Western Digital นะครับ เราเนี่ยเรียกว่า เอ่อ WD นะครับ แต่ว่าในตลาดหุ้น NASDAQ สหรัฐนั้นก็คือหุ้นที่ชื่อว่า เอ่อ WDC นะครับ Western Western Digital นะครับ แล้วดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นกราฟนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ดัชนีหุ้นไทยนะ ที่ปรับขึ้นมาหลายๆวันนะครับ แต่ว่าทรงคล้ายๆกันเลยนะครับ Western Digital นั้นหุ้นสหรัฐหลายตัวนั้นปรับตัวลดลงไปนะครับ แต่ว่า เอ่อ Western Digital นั้นไม่ย่อเลยนะครับ เพิ่งจะมีวันนี้นะครับ ที่ปรับตัวลดลงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อะไรคือเบื้องหลังของของบริษัทที่ผลิต ชิปนะครับ หน่วยความจำ ซึ่งเป็นบริษัทที่เอ่ออยู่กับตลาดหุ้นสหรัฐนั้นมานานแล้วนะครับ ตอนนี้นั้นมีการปรับราคาเป้าหมายไปอย่าง ไกลมากนะครับ ไปถึง ตัวเลขนั้นเกินกว่า สามร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นนั้นไปค่อนข้างจะหลายเจ้านะครับ ที่มีการปรับราคาเป้าหมายขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีมุมมองที่ดีมากๆนะครับ กับผลประกอบการที่ออกมานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นตัวนี้กันนะครับ เพราะว่าเอ่อ เดิมเนี่ยเราเห็นข่าวจากบริษัทนี้นะครับ ที่มาขยายการลงทุนในไทยโดยจะทำเรื่องของเอ่อศูนย์ที่เป็นศูนย์วิจัยเรื่องของ เอ่อฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่นะครับ ที่มีความจำนั้นถึง หนึ่งร้อย เทราไบต์นะครับ ก็ได้รับการส่งเสริมจากคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนเรียบร้อยแล้ว เป็นวงเงินประมาณ สองพันสามร้อย ล้านบาทนะครับ ที่จะเข้ามาลงทุนในไทยนะครับ ก็ดูราคาเรียลไทม์กันตอนนี้นะครับ ก็ถ้าเห็นตอนนี้ก็คือว่า เอ่อ ถ้าดูในระดับ Time Frame นะครับ ที่เป็นระดับ อ่า ดูระดับ Week แล้วกันนะครับ นะครับ อ่ะ นะครับ ก็ ถ้าดูตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าราคานั้นก็ยัง อยู่ในโซนที่นะครับ ค่อนข้างที่จะปรับตัวขึ้นมา ได้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ตั้งแต่ขึ้นมาอยู่เหนือเส้น เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ เส้นสีแดงเนี่ยนะครับ ก็ ทำราคาขึ้นมาชันมากๆนะครับ แล้วเคยไปทำ New High ที่ สามร้อยเก้า ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้น นะครับ ก็วันนี้นะครับผมทำข้อมูลมานะครับ เดี๋ยวจะคุยกับเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเบื้องหลังความสำเร็จของ WDC นะครับ เพราะว่าเอ่อก็มีคนถามชื่อ หุ้นย่อมา อ่า ชื่อย่อของหุ้นมานะครับ ว่ามันคือหุ้นอะไรนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเรา คือในเรื่องของการที่พูดถึงเรื่องของชิปอะไรพวกนี้นะครับ มันจะมี ในหลายส่วนด้วยกันนะครับที่เรานั้นจะต้องดูนะครับเพราะบางทีเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ NVIDIA หรือว่า ในส่วนของ ที่จะเป็น อ่า Data Center ต่างๆนี้นะครับไม่ได้มีแค่เอ่อ Amazon Tesla นะครับหรือว่าหุ้นในกลุ่มเจ็ดนางฟ้าที่เกี่ยวข้องกับนี้นะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่กำลังเติบโตมากๆนะครับท่ามกลางการเติบโตของอุตสาหกรรม เอ ไอ นะครับแล้วก็เป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ค่อนข้างที่จะเป็นขาขึ้นแบบนี้นะครับ อะไรคือเบื้องหลังของความสำเร็จอันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันในการเจาะลึกของ Western Digital นะครับ ก็ดูปัจจัยราคาหุ้นสูงสุดนะครับว่าทำไมถึง all time new high นะครับเทคโนโลยี เอส เอ เอ็ม อาร์ นะครับที่กำลังจะมาลงทุนขยายการลงทุนในประเทศไทยเนี่ยนะครับแล้วก็บทบาทสำคัญของการเป็นฐานการผลิตในไทยนะครับ หุ้นตัวนี้อยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับในหุ้น NASDAQ นะครับแต่ว่ามีฐานการลงทุนในไทยด้วยนะครับ ก็นะครับใครผ่านไปแถวทางอยุธยาก็อาจจะเคยเห็นโรงงานนะครับ ครับก็นะครับถ้าเราดูกันนะครับศักยภาพนะครับตอนนี้หุ้นเนี่ยนะครับมัน ขึ้นไปถึงระดับสามร้อยดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นแล้วนะครับตะกี้เราดูกันที่ all time new high ก็คือสามร้อยเก้านะครับผลตอบแทนในหนึ่งปีนะครับบวกขึ้นมาได้ ห้าร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ มาแรงทีเดียวนะครับแล้วก็ในภาวะที่หุ้นตลาดหุ้นสหรัฐนั้นบางตัวนั้นผันผวนมากๆนะครับปรับตัวลดลดลงไปนะครับ Western Digital นั้นก็ยังทำ แรงบวกได้อย่างค่อนข้างที่จะดีนะครับความสำเร็จนั้นมาจากเรื่องนี้เลยนะครับก็คือถ้าดูในเรื่องของ ผลประกอบการนะครับแล้วก็รายได้นะครับในปีที่ผ่านมานะครับเพิ่งจะมีการสรุปกันไปนะครับก็ใน คิว สอง นะครับปี สองพันยี่สิบหก นะครับอันนี้ก็เป็นการคาดการณ์นะครับ อี พี เอส นั้น สองจุดหนึ่งสาม ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นนะครับแล้วก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับจากเรื่องของ ผลประกอบการนะครับที่ทะลุเป้านะครับทั้งรายได้แล้วก็กำไรนะครับแล้วก็มีแผนที่จะซื้อหุ้นคืนด้วยนะครับแล้วก็เตรียมเงินไว้ถึงนะครับสี่บิลอ่า สี่ billion ด้วยกันนะครับก็เพื่อจะเอาไป ลงทุนนะครับแล้วก็มีการลงทุนเทคโนโลยีที่อ่าเรียกว่า เอส เอ เอ็ม อาร์ นะครับที่จะเกิดขึ้นในไทยอันนี้ไม่ใช่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับอันนั้น เอส เอ็ม อาร์ นะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เป็นหุ้นที่จะได้ประโยชน์จาก เอ ไอ ที่เป็นไซเคิลใหญ่นะครับที่กำลังเติบโตขึ้นนะครับบางคนบอกว่าเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ นะครับอันนี้ครับคือการปรับราคาเป้าหมายนะครับพื้นฐานนะครับก็มีหลายโบรกนะครับนักวิเคราะห์ที่มั่นใจนะครับแล้วว่ามองว่าเอ่อ ดับเบิลยู ดี ซี นั้นมีโอกาสที่จะเติบโตมากๆนะครับ Western Digital นะครับก็ตอนนี้นะครับราคาปัจจุบันเนี่ยตีว่าประมาณสามร้อยดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ว่าเอ่อ Cantor Fitzgerald อ่า Fitzgerald นะครับก็มองกำไรปี สองพันยี่สิบแปด นะครับอีกประมาณสองปี เอ่อ สองปีข้างหน้านะครับอาจจะสูง เพิ่มขึ้นนะครับทำให้ ในส่วนของกำไรต่อหุ้นนะครับก็จะขึ้นไป สิบเก้าถึงสามสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นนะครับ ในขณะที่มองว่านะครับให้น้ำหนัก ในการลงทุนนะครับเพราะว่ามองสูงเลยนะครับเป้าของ Cantor นะครับก็มองว่านะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นเลยนะครับในขณะที่ Morgan Stanley นะครับก็มองว่าเอ่อที่เป็น เอ ไอ นะครับที่เข้าสู่วงจรการเติบโตนะครับวัฏจักรขาขึ้นนะครับราคาเป้าหมายอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเก้า ดอลลาร์นะครับ ในขณะที่ เอ่อ Evercore ไอ เอส ไอ นะครับก็บอกว่าเป็นหุ้นที่ outperform นะครับ Goldman Sachs เองนะครับก็มองว่านะครับก็ปรับเป้าขึ้นนะครับแต่ว่าราคานั้นตอนนี้นั้นเกินเป้าหมายของ Goldman Sachs ไปแล้วนะครับเพราะว่าก็เชื่อมั่นในนวัตกรรมนะครับที่เป็นตัวใหม่ๆนะครับโดยตอนนี้นะครับมีนักวิเคราะห์ถึง สิบเจ็ด รายนะครับที่ปรับเพิ่มประมาณการกำไรนะครับสะท้อนตาม consensus นะครับที่แข็งแกร่งของตลาดนะครับแล้วก็มองว่าหุ้นตัวนี้ยังจะเติบเติบโตได้ต่อเนื่องนะครับในอนาคต ทีนี้นะครับแรงขับเคลื่อนนะครับ เอ ไอ นั้นไม่ได้ต้องการแค่ชิปนะครับตะกี้เราพูดกันไปแล้วนะครับก็พูดกันไปถึงว่าเออต้องไปมองกันถึงองค์ประกอบที่สำคัญก็คือหน่วยความจำ นะครับถ้าไม่มีหน่วยความจำในส่วนของเอ่อ เอ ไอ เนี่ยนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะประมวลผลอะไรได้นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับ เอ ไอ เนี่ยนะครับมันเป็นเหมือนมันสมองตรงนี้นะครับซ้ายสุด นะครับแล้วมันก็จะได้รับข้อมูลนะครับจาก เอ ไอ Data Cloud นะครับแล้วก็เป็น Cloud Data Center นะครับแล้วก็ในที่สุดเนี่ยมันก็จะต้องมีการเอ่ออ่านนะครับมีหัวอ่านในการประมวลผลนะครับตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อหน่วยที่หน่วยความจำที่ต้องจัดเก็บใน เอส ดี ดี นะครับก็จะยังยังคงเป็น เอ่อที่จัดเก็บนะครับเป็น Hard Disk Drive ตัวสำคัญนะครับที่จะทำให้เอ่อรายได้ของ ดับเบิลยู ดี ซี นั้นเติบโตขึ้นนะครับก็ จะมีการลงทุนเรื่องนี้อีกมากนะครับเมื่อการเติบโตของ เอ ไอ นั้นเอ่อเพิ่มขึ้นไปนะครับอย่างอีลอน มัสก์ก็บอกว่าเอ่อบนโลกเนี่ยมันเล็กเกินไปแล้วนะครับที่จะทำ Data Center ปริมาณมากๆได้นะครับต้องใช้ไฟเยอะต้องใช้อุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นจะขึ้นไปทำในอวกาศนะครับแต่ว่าจะทำที่ไหนก็ตามนะครับต้องมี เอส ดี ดี อยู่นะครับ ตัวของ Hard Disk Drive นะครับก็จะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับแผนของเอ่อ ดับเบิลยู ดี นะครับหรือ ดับเบิลยู ดี ซี นะครับชื่อย่อของหุ้นตัวนี้นะครับ Western Digital เนี่ย ก็บอกว่าตอนนี้นะครับถ้าดู รายงานจากข่าวของ บี โอ ไอ เนี่ยบอกว่าตอนนี้ที่ชัวร์ๆแล้วนะครับมี หน่วยความจำนะครับที่ เอส ดี ดี เนี่ยขนาดนะครับขนาด สามสิบสอง เทราไบต์นะครับคือเมื่อเมื่อก่อนเนี้ยเราพูดกันถึงว่า เอ่อหน่วยความจำนะครับ ถ้าเกิดว่า ใครมีโทรศัพท์ที่หน่วยความจำ ห้าหนึ่งสอง เอ็ม บี นะครับ ก็ถือว่าครึ่งหนึ่งของเทราไบต์เนี่ยก็เยอะแล้วนะครับ ก็เอ่อผมก็ใช้อยู่นะครับ ก็วิดีโอถ่ายได้เยอะแล้วนะครับเอ่อในขณะที่ต่อมานะครับเราก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ต้องเป็นหนึ่งเทราไบต์นะครับ แต่ว่าเมื่อทำ Data Center นะครับมันมันไม่พอนะครับเทราไบต์เดียวไม่พอ มันต้องประกอบไปด้วย เอ่อไอ HDD เนี่ยจำนวนมหาศาลนะครับ ก็คือตอนนี้เขาวางแผนว่า step ต่อไปนะครับ จะทำให้ได้นะครับ โดยใช้เทคโนโลยีเนี่ยนะครับ ก็คือเป็น หกสิบ เทราไบต์นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น SAMR นะครับ ก็คือเอ่อเทคโนโลยีขั้นสูงเลยนะครับ ที่จะเป็น ทำให้ได้ หนึ่งร้อย เทราไบต์นะครับ คือมันความจุมันมหาศาลมากๆนะครับ แล้วก็ยิ่งมีความจุแบบนี้นะครับ แล้วก็มีหัวอ่านที่สามารถอ่านได้ข้อมูลได้อย่างแม่นยำและประมวลผลได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่หาใครนั้นจะมาเลียนแบบได้ยากจริงๆนะครับ ก็จินจินตนาการใหม่นะครับที่เอ่อไม่ว่าจะเป็นเอ่อ อย่าง เอ่อไอวอริงฐานนะครับเอ่อ ซี อี โอ ของ บริษัทนะครับ ก็บอกว่าจินตนาการว่าฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ใหม่นะครับ เพื่อตอบสนองความต้องการของ เอ ไอ อย่างแท้จริงนะครับ จะตอบโจทย์ตลาดตรงนี้นะครับ ประสิทธิภาพต้องกินไฟน้อยลงด้วยนะครับ แล้วก็เข้าถึงข้อมูลได้ภายใน หนึ่ง วินาทีนะครับ ก็เรียกว่าเป็นข้อมูลที่เรียกว่า Dual Pivot นะครับ เพิ่ม ไอ โอ เป็น สอง เท่านะครับ ก็ให้มีความเร็วสูงสุดเลยนะครับ ในการที่จะประมวลผลนะครับ แล้วก็ต้องกินไฟน้อยด้วยนะสำหรับเทคโนโลยีใหม่ๆแบบนี้นะครับ ก็วางแผนไว้นะครับ สักประมาณเนี่ยครับปีเอ่อ สองพันยี่สิบเจ็ด ปีถึงปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับ ก็เร่งการวิจัยในส่วนนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้บริษัทนั้นเติบโตได้แบบก้าวกระโดดนะครับ ถ้าสามารถทำได้นะครับ mission นะครับ เพราะนั้นเนี่ยนะครับ ประเทศไทยนะครับ จะเป็นฐานการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีนะครับ SAMR ที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือเทคโนโลยีตรงนี้นะครับ ที่จะ ขยับนะครับจาก สามสิบสอง เทราไบต์นะครับ ที่ผลิตอยู่ได้นะครับ ไปเป็น หนึ่งร้อย เทราไบต์ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ก็ ประเทศไทยเนี่ยนะครับ จะเน้นเรื่องของข้อมูลด้วยเลเซอร์นะครับ แล้วก็เป็นความร่วมมือกันระหว่าง สาม ประเทศเลยนะครับ ที่มีการ ลงทุนร่วมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยนะครับ สหรัฐ ญี่ปุ่นนะครับ ก็มาลง ลงทุนร่วมกันนะครับ เพราะว่ามันมีโรงงานของ Western Digital อยู่แล้วนะครับ ก็ up scale โรงงานนะครับ แล้วก็ใส่เทคโนโลยีใหม่ๆเข้าไปนะครับ ก็จะนำไปสู่การขยายการลงทุนได้อีกหลายหมื่นล้านนะครับ ถ้าเกิดว่าวิจัยตรงนี้ได้สำเร็จ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยนะครับ อาจจะไม่ได้มีในข่าวนะครับ แต่ว่าผมจะบอกเพื่อนๆเลยก็คือว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าเรามีเทคโนโลยีแบบนี้อยู่ในประเทศนะครับ มันคือโอกาสของประเทศเรานะครับ ไม่ใช่โอกาสทางเศรษฐกิจอย่างเดียว มันคือโอกาสของความมั่นคงด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์แบบว่าขนาดใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แล้ว Data Center ทั่วโลกนั้นต้องการนะครับ มาผลิตในไทยได้เนี่ยนะครับ มันก็จะการันตีเรื่องความปลอดภัยของเราด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ ข้างบ้านเรานะครับ กัมพูชาเองก็เดินสายไป หารือกับอเมริกานะครับ จะซื้อเครื่องบิน Boeing อะไรพวกนี้นะครับ เขาก็เล่นเกมภูมิรัฐศาสตร์ แต่เกมภูมิรัฐศาสตร์ของไทยนะครับ อันนี้ต้องดูเลยนะครับว่าเราเนี่ยจะดึงชิป ที่เอ่อหรือว่าเทคโนโลยีที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการเติบโตของ เอ ไอ แบบนี้นะครับ คือชิปเราก็กำลังดูอยู่ว่าเราจะ positioning ประเทศยังไงนะครับ แต่ตรงนี้เอาหน่วยความจำก่อนแล้วกันนะครับ ต่อยอดจากที่เรามีนะครับ ก็ บี โอ ไอ อนุมัติแล้วนะครับ สองพันสามร้อย ล้าน ก็ทำให้เราเนี่ยนะครับมีโครงการแบบนี้นะครับมาวิจัยในประเทศไทย แล้วก็เตรียมที่จะ ขยายนะครับไปในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้เองนะครับ ก็หวังว่าการวิจัยจะสำเร็จนะครับ แล้วก็จะทำให้เกิดการลงทุนมากขึ้นนะครับ การจ้างงานก็จะตามมานะครับ ทีนี้นะครับคือ โรงงานของ WD นะครับ West Western Digital ในไทยเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นฐานการผลิตที่สำคัญนะครับ แล้วก็อันเนี้ยอยู่ใน ห่วงโซ่อุปทานของโลกด้วยนะครับ เพราะว่าลงทุนมาตั้งแต่ปี สี่สิบ นะครับแล้วก็ผ่านเรื่องอะไรมานะครับ หลายเรื่องนะครับ ก็การลงทุนสะสมก็ หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาทแล้วนะครับ ก็มีจ้างบุคลากรไทยอยู่ประมาณเอ่อ สองแสนเอ่อสอง สองหมื่นคนนะครับ ขออภัยครับ แล้วก็นะครับเอ่อทำ local content นะครับ ใช้ local content ในประเทศเรานะครับ แล้วก็มูลค่าการส่งออกเนี่ยถึง สองจุดสาม แสนล้านบาทต่อปีนะครับ จากโรงงานโรงงานเดียวเนี่ยนะครับ ก็มหัศจรรย์มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ไทยเนี่ยไม่ใช่แค่โรงงานประกอบนะครับ แต่เรากำลังจะยกระดับนะครับ ไปสู่เรื่องของการที่จะเป็นศูนย์วิจัยนะครับ แล้วก็ทำส่วนของสำคัญสำคัญเข้ามาในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับ Data Center ได้นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าดูนะครับว่ากลับไปดูย้อนดูผลประกอบการของ เอ่อส่วนนี้อีกนิดนึงนะครับว่าเอ่อของ Western Digital นะครับก็โตขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Revenue นะครับหรือว่าเอ่อรายได้ต่อหุ้นนะครับ ก็ตะกี้นะครับเราเราดูตัวเลขถ้าเกิดเพื่อนๆจำได้นะนะครับ มันมีอยู่โบกหนึ่งอ่ะเดี๋ยวกลับย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับ ที่ตอนนี้นะกำไรต่อหุ้นเนี่ยนะครับ เราจินตนาการไปได้เลยนะ อันนี้ไม่ได้เชียร์ซื้อนะครับ แต่ว่าอันนี้เอามาจากข้อมูลของนักวิเคราะห์เขาบอกว่าตอนนี้นะครับมันกำลังจะโตจาก หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นนะครับ เพิ่มขึ้นนะนะครับ ก็เอ่อ สองจุดหนึ่งสาม คือมันทะลุเป้าไปค่อนข้างไกลนะครับ แต่ว่านะครับตะกี้ถ้าเราดูตัวเลขกันนะครับ จากข้อมูลที่ที่ทำมานะครับว่ามีคนที่มองไปนะครับก็คือ เอ่อ Fitzgerald นะครับนะครับ Cantor Fitzgerald นั้นมองกำไรปี สองพันยี่สิบแปด นะครับ อีกไม่กี่ปีนะครับ สูงถึง สิบเก้าถึงสามสิบสอง ดอลลาร์ต่อหุ้นนะครับ โอ้โห มันไม่รู้ขึ้นไปอีกกี่เท่าอะครับนะครับ คือก็ คำนวณกลับไปเป็นราคาหุ้นนั้นก็มหาศาลเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันทำได้อย่างนั้นจริงๆนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ เอาเรื่องตอนนี้ก่อนนะครับ ก็คือจินตนาการไปได้ว่ากำไรมันโตต่อหุ้นมันโตนะครับ ตามเรื่องของ revenue ที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ gross margin นะครับ มันโตไปถึง สี่สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ก็เรียกได้ว่าขยายตัวไปถึง นะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ basis point นะครับ แล้วก็ Free Cash Flow นะครับ อันเนี้ย Free Cash Flow นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปวิเคราะห์ดูนะครับ หลายๆบริษัทเนี่ยตอนนี้ที่ราคาหุ้นลงนะครับ ในหุ้นกลุ่มเจ็ดนางฟ้าเลยเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไปดูนะครับ Free Cash Flow ของหลายๆบริษัทนั้นนะเริ่มสะเทือนนะครับ เพราะว่า CAPEX ที่ลงทุนกันเรื่องของ เอ ไอ นะครับ ค่อนข้างที่จะ ใช้เงินเยอะมากนะครับ แล้วก็ทำให้เอ่อมันกระทบต่อราคาหุ้นตอนนี้นะครับ เพราะว่าผู้ลงทุนนะครับ ผู้ถือหุ้นก็กลัวว่า อ้าว แล้วลงทุนกันไปขนาดนั้นนะนะครับ Free Cash Flow ก็หายนะครับ แล้วเมื่อไหร่เนี่ย เอ่อกำไรมันจะกลับมาได้นะครับ เพราะแล้วก็ต่อตอนนี้นะครับ Free Cash Flow ของบริษัท WD นะครับ Western Digital นะครับ มันอยู่ที่ หก แสนห้าหมื่นสามพัน นะครับ ล้านดอลล้านดอลลาร์นะครับ Cash Flow นะครับอ่าขออภัยนะครับ หกร้อยห้าสิบสาม ล้านเหรียญนะครับ ก็ถือว่ามี Cash Flow เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ขออภัยนะครับ ทุกทีเป็นอ่านเป็น billion นะ บริษัทใหญ่ๆนะครับ ก็คืออ่ะถือว่ามี Cash Flow อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจการกำหนดราคาและการควบคุมต้นทุนก็ยังอยู่นะครับ เพราะว่าอย่างเนี่ย Gross Margin ก็ขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มีความแข็งแกร่ง แล้วก็เหนือความคาดหมายของนักวิเคราะห์นะครับทำให้มีการปรับราคาขึ้น นะครับ การบริหารเงินทุนนะครับ เพราะเมื่อมีกระแสเงินสดเหลือนะครับ ก็ซื้อหุ้นคืนดีกว่านะครับ ก็ เพราะฉะนั้นนะครับ อนุมัติโครงการเรียบร้อยแล้วนะครับ บอร์ดก็อนุมัติไปแล้วนะครับ โครงการซื้อหุ้นคืนนะครับ สี่พัน ล้านดอลลาร์นะครับ ก็แอปพูไปเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นการบริหารเพื่อสร้างความสมดุลระหว่างการลงทุนธุรกิจนะครับ ลดหนี้แล้วก็คืน คืนทุนให้ผู้ถือหุ้นนะครับ ก็เป็นสัญสัญญาณที่สร้างความมั่นใจจากผู้บริหาร ที่มีมูลค่าสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับบริษัท ต่อไปในอนาคตนะครับ ก็ถือว่าเป็น buyback capacity นะครับที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนี่ยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราโมเดลเติบโตนะครับ เราเราอยากได้หุ้นแบบอย่างเงี้ยนะครับ ที่จะเติบโตระยะยาวนะครับ แต่ว่า ราคาขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ก็ ต้องพิจารณานะครับ เพราะว่ามีการคาดการณ์จาก Cantor Fitzgerald นะครับ projection ไว้นะครับ อี พี เอส สูงถึง สิบเก้าถึงสามสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นนะครับ ดีกว่าที่ปัจจุบันแล้วก็ดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์ไว้อย่างมีนัยสำคัญนะครับ อันนี้ข้อมูลที่ทำมาฝากเพื่อนๆไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบทสรุปเลยนะครับ สาม เรื่องนะครับที่ต้องจับตาก็คือว่า เอ ไอ Super Cycle นะครับ เอ่อ WDC นั้นกำลังขี่คลื่นลูกใหม่ของ เอ ไอ ด้วยสินค้า High Capacity HDD นะครับ เอ่อ นะครับ แล้วก็ อ่า นะครับ อ่า ในส่วนของ Tech Leadership นะครับ ก็อันนี้นะครับ เทคโนโลยีใหม่นะครับ ที่กำลังวิจัย เอส เอ เอ็ม อาร์ นะครับ เป็นตัวชี้วัดสำคัญในการเติบโตของ บริษัทนะครับ ที่จะ เอ่อ ทำให้มีการเติบโตได้ในอนาคตนะครับ โดยไทยนั้นเป็นศูนย์กลางในการวิจัยนะครับ ก็ จะทำ เอ่อ ในส่วนของหน่วยความจำป้อนให้กับ Data Center นะครับ หนึ่งร้อย เทราไบต์ นะครับ แล้วก็ราคานั้นยังมี upside อยู่นะครับ เพราะว่ามีเป้าหมายสูงสุดนั้นถึง สี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นนะครับ ใน ในขณะที่ฐานะการเงินก็แข็งแกร่งนะครับ ก็เฝ้ากันนะครับ ดีๆ ใครที่สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวดูไปดูกราฟ กลับไปดูกราฟอีกนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าแนวรับนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ ตะกี้ดูไปก็ค่อนข้างที่จะแบบ น่าจะหาแนวรับยากเหมือนกันนะครับ อ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ปึ๊บนะครับ คือหุ้นแบบนี้นะครับ มัน เราต้องรออย่างเดียวเลยอะนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ย ถ้าประสบการณ์ถ้าเพื่อนๆดูกันมานะครับ มันไม่มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น time frame day นะครับ ถ้า time frame day เนี่ย เพื่อนๆเล่นสั้นหน่อยก็ต้องดู ในช่วงที่ตลาดย่อนะครับ ก็ เอ่อ ถ้าเส้นสีแดงเนี่ยนะครับ ก็ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เส้นสีเขียวนะครับ ใครรอก็ สองร้อยยี่สิบสอง นะครับ เอ่อ ในส่วนของแนวรับนะครับ ถ้าเกิดว่า นะครับ เดี๋ยวขอขยายนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าดู ดูระดับ time frame day ก็จะต้องเล่นแนวประมาณนี้นะครับ แต่ไปดู week แล้วกันนะครับ ผมชอบดู week มากกว่า เพราะว่า มันเป็นการลงทุนที่ดูใน time frame ที่มันใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ โอ้โห คือ แนวรับนั้น ไม่มีเลยนะครับ คือเหมือนว่าดูไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ ถ้าดูเป็นระดับ time frame week เนี่ย ดูดิครับ ขึ้นมาไม่รู้กี่แท่งนะครับ หนึ่ง week สอง week สาม week สี่ week ห้า week หก week นะครับ ขึ้นมาเกินเดือนนะครับ คือตั้งแต่ปีใหม่เนี่ย เพื่อน เพื่อนเขาลงกันนะครับ ไอ้ Western Digital เนี่ยนะครับ ลงขึ้นมาตลอดนะครับ ผลประกอบการดี มีแผนซื้อหุ้นคืน มี product ใหม่ๆนะครับ อ่ะ นะครับ ก็ ใครรอได้นะครับ ก็รอแถวๆ เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น week ก็ สองร้อย สามสิบเจ็ด นะฮะ แล้วก็ มาอีกตรงนี้ก็จะเป็นประมาณ ถ้าเกิดแนวรับที่สั้นกว่านี้ก็จะมาแถวๆเนี่ยครับ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็ แต่ว่าตรงนี้มันมีสัญญาณ oversold เอ่อ overbuy overbought นะครับ overbought ก็คือซื้อเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็ เอ่อ อันนี้นะครับ อาจจะต้องรอนะครับ ให้มันย่อลงมานะครับ จาก คือมันเคยย่อจากจุดสูงสุดลงมาแล้วแหละนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะครับ ก็ยังไม่มี สัญญาณที่เราจะเข้าไปได้นะครับ ก็คงต้อง เฝ้ากันนะครับ เฝ้ากันไปว่า เออ มันจะ ลงมาเมื่อไหร่นะครับ มี จะมีคนขายออกมาบ้างไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็มีเรื่องของการซื้อหุ้นคืนด้วยนะครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่น่าจับตามองนะครับ แล้วก็อยู่กับกระแส เอ ไอ นะครับ แล้วก็เลือกทำในส่วนที่บริษัทตัวเองนั้นถนัดนะครับ ไม่ได้ทำชิป แต่ว่าทำหน่วยความจำนะครับ เอส ดี ดี ที่จะมี ความจุสูงถึง หนึ่งร้อย เทราไบต์นะครับในอีกประมาณ สอง ปีข้างหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าทำเสร็จนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าอธิบายให้ฟังมันก็ต้องเป็นเชิงเทคนิคไปนะครับ เอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนละกันนะครับ จะได้ มีข้อมูลไปดูนะครับ เพราะว่า อันเนี้ยนะครับ เดี๋ยวมันมีความคืบหน้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะถาม ไปทาง บี โอ ไอ เป็นระยะระยะนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของประเทศไทยด้วยนะครับ เราก็อยากเห็นเทคโนโลยีแบบอย่างนี้เข้ามาลงทุนเยอะๆนะครับ แล้วก็บริษัทที่ลงทุนกับประเทศไทยอยู่แล้วเนี่ยก็ต่อยอดไปนะครับ ส่วนถ้าใครจะไปซื้อหุ้นเขาก็ขึ้นไปนู่นแหละครับ ก็ไปที่ ตลาดหลักทรัพย์ ของอเมริกานะครับ โดยซื้อผ่านแอปผ่านอะไรพวกนี้นะครับ ก็เผื่อจะเป็นเจ้าของของเอ่อหนึ่งในบริษัทที่มีเทคโนโลยีที่กำลังจะ ดีที่สุดในโลกนะครับ ในเรื่องของการทำหน่วยความจำสำหรับ Data Center นะครับ ที่มีการเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Investopia ด้วยนะครับ วันนี้ข้อมูลที่เอามาก็คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบแบบนี้ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆ คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ